เดี๋ยวผมพยายามไปดูดของขึ้นก่อน
ได้จัดการให้
แทง
เหยียบไม้เหยียบไม้เหยียบไม้
เฮ้ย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  เฮ้ยรถเข้าแหบรถศัตรูเข้าแหบเฮ้ย เฮ้ยเข้ามาได้ไงอ่ะ
ไม่คุณต้องวางไม้เยอะๆครับไม้ ล้อเหยียบครับไม่ใช่อยู่ใต้
รถเข้ามานะ ไม่โดน
ไม่ทันหรอกไม่ทันหรอก
โลจิผ่านเข้าไปในแหบนะครับรอรับหน่อย
ตรง mark 2นี่เป็นเรดิโอเหรอครับ
โอเคได้ของมานิดหน่อย
ตอนแรกอะฮอมันลง
หนีไป
ดีนะผมมาดูดของทัน
ผมว่าน่าจะมีแฮปนะ
มันจอดหน้าผมเลย
เฮ้ยไอ้รถเชียร์นี่ยังอยู่เลยดูดิดูดิ
เราไม่มี supply
ควันท่วมเลย
ระวังระวังนะ
มารอในบ้านเลยครับ AT กับบ้านนา ต้องขึ้นละต้องรีบขึ้นละ
รายงานครับมีรถเข้ามาโนโวแล้วครับ
ธงแคป1ขีดครับกำลังลง
ทองโดนยึดทองโดนยึดอยู่
โอเคครับไม่เป็นไร
ไอ้แทงเป็นไรอ่ะ
มารีบขุดรีบขุด
มันมาพร้อมทหารไหม
ไม่แน่ใจ
ผมกำลังวิ่งตามรถโลจิ
ใจเย็นใจเย็นใจ
เดี๋ยวผมรอยิงเขาก่อน
ถ่วงไว้ถ่วงไว้ถ่วงไว้
เขาเห็นรถ
โอเคโลจิ
ผมมีเอ็มแลบมานะเอ็มแลบกับโลจิ
รับทราบ
เราเงียบไว้ก่อนนะเนียนยึดธงไปก่อน เฮ้ยจ่ามาสร้างแถบว่ะ
ตรงไหน
จ่ามาสร้างแถบหน้าผมหน้าผม
เหมือนรถออกไปแล้วนะ
ใช่ใช่ใช่
แถบตรงชาลีเหรอ ใช่ใช่
ใช่เลย
โอเค
GL ใกล้ครับ
ฮะใกล้แหบเหรอ
ตรงนี้แหละ
ใช่ใช่ตรงบังบาโบบาโบ
อ๋อโอเคโอเคจ่าดักอยู่บ้านนาขุดไปบ้านนาขุดไป มันใกล้นะบ้านนาบ้านนามันใกล้ละ
ว่าขาวก่อน
เฮ้ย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  เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
คุณ ใคร ทำไมเขาไม่เข้าธงวะ
จ่าเขาล้มละจ่าเขาล้มละ คุณตำรวจฝาก cover หน่อยครับผมทุบครับ
ลง3 เขตลง3 เขต
จ่าเขายังไม่กีฟนะอาจไม่มีแรลลี่
เฮียหยิงไม่ดาว
วิ่งครับคนเจ็บวิ่งก่อน
คุณปามี่ระวังนะ
รวมไปแล้วรวมไปแล้วรวมไปแล้ว
ตรงผมมี
สวยฮะ